ตอนนี้นะครับผมเราแต่งตัวเป็นแอดมิน Blox Fruits เรียบร้อยแล้วครับทุกคนโอ้โหเต็มสิบให้กันกี่คะแนนครับในความเหมือนนี้เดี๋ยวพี่ทำการรีเผ่าก่อนครับเพิ่มความเหมือนแป๊บขอให้ได้เผ่ามนุษย์นะครับเก้าสิบโลตึงๆเฮ้ยนางฟ้าก็ได้นะ นางฟ้าก็ดูเฟี้ยวเหมือนกันทุกคนเฟี้ยวกว่าเผ่าปลาไปครับเดี๋ยวเราไปนั่งโต๊ะเทรดรอเลยแล้วกันสามผลกับสามผลอะมาดูกันว่าเราจะได้ผลอะไรบ้างครับวันนี้จากการแต่งตัวเป็นแอดมินของเรามาดูกันนะครับทุกคนครับถ้าเราได้รับพลังจากแอดมินมาด้วยการแต่งตัวเหมือนขนาดนี้นะครับมาดูว่าพี่จะสุ่มได้ผลปีศาจไหนในเกมกันเริ่มเลยดีกว่าไปครับเพื่อนรัก ฮึบโอ้โห และนี่คือผลแรกที่เราสุ่มได้นะครับ โอ้โหเพื่อนรักนายไม่ให้เราดีๆบ้างวะ พีทวันโด อยากได้หนึ่งอยากได้โมจินะครับเขาอยากได้โมจิว่ะได้สองผลแดงครับเรานี่คือคนแรกแล้วครับที่มานั่งโต๊ะเป็นเพื่อนเรานะครับ เรียบร้อยครับผมครั้งที่หนึ่งเห็นเขาอยากได้โมจิไงไปย้ายเซิร์ฟครับ
ฝันร้ายเห็นผี ฝันดีก็เห็นผี
คือวันเนี้ยโลกสองเราเจอแต่ผู้เล่นใหม่เว้ยคนดูแม่งไม่เจอสายเติมตึงๆเลยอะแคนแดแอนอันนี้เบสฟุตแล้วเขาก็บอกให้เราว่าเอาผลปีศาจราคาถูกๆผลแย่ๆผลกากๆผลไหนก็ได้มาหน่อยหนึ่งแล้วพี่ก็เทรดไปด้วยครับเพราะเข้าใจว่าเราได้สองผลแดงเว้ยแต่ที่ไหนได้ไม่ใช่แบ่งอยู่แล้วได้สองผลแดงแบบนี้แบ่งไปเลย ฟอ นายต้องนายต้องการผลไหนวะเพื่อน โอ้ my god เอ้ยเขาโอ้ my god ว่ะเอาดิครับรออะไร แปดล้านกับสิบเอ็ดล้านอ่ะทุกคน โอ้ my god ตอนนี้คือเขาตกใจมากครับโอ้ my god โอ้ my god เดี๋ยวพี่ตอบไปก่อน for you สำหรับเธอเลยนะครับ รอเก้าอี้ว่างนะครับผมเราก็จะเดินไปที่เก้าอี้ ด้วยความใจเย็นๆเฮ้ยเขาตกเฮ้ยคนนี้คนนี้คนนี้เขาพิมพ์ตกใจว่ะทุกคนเฮ้ย คุณ ไอ พี อินด้าฟรีคิซึเนะให้คิซึเนะฉันหน่อยประสันนะครับ <laughs> ขำจังเลย โอ้ไม่มีผลแดงเลยหรอนายภารกิจเราก็คือเขาคิดว่าเราเป็นผู้เราเป็นแอดมินนะครับเพราะฉะนั้น พี่ก็ต้องสวมบทบาทใจดีให้ผู้เล่นใหม่หน่อยละกันเอาไปเลยนะกันนะครับผม for you นะครับผมเพื่อเธอนะครับ มาครับผมครั้งสุดท้ายทุกคนครั้งสุดท้ายละขอคิซึเนะ อืมโอเคครับผมคนนี้ขอคิซึเนะนะครับเดี๋ยวพี่จะเปิดให้คนดูโหวตละกันนะโอเคโอ้ขอบคุณสำหรับสี่ผลแดงมาปิดท้ายคลิปนี้ของพี่นะแล้วก็เป็นการจบคลิปไปนะครับใครอยากให้มาทำคอนเทนต์อะไรใน map Blox Fruits ก่อนที่จะอัปเดตหน้ากดไลค์แล้วคอมเมนต์มาหน่อยนะพี่อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับฝันร้ายเห็นผีฝันดีก็เห็นผีเจอกัน